วันนี้ผมวันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์ที่ผม custom นะผม อันนี้คือ ep แรกของคัดไดโนเสาร์รีวิวไดโนเสาร์ custom สี่ตัว นะครับผม เราจะมาดูรายละเอียดตัวแรกกันเลยนะครับผม ตัวแรกก็คือเจ้า อัลโลซอรัสวัยเด็กนะผมอ่า เจ้าอัลโลซอรัสวัยเด็กตัวนี้นะผม อันนี้ผมทำสีตามเอ่อ อะไรนะของเล่นแมทเทลนะผมทำตามทำสีตามแมทเทลนะผม ก็จะมีลายสีเหลืองข้างบน ตัวก็จะสีเทาออกดำนะผม แล้วก็จะแล้วก็จะมีหงอนเป็นหงอนสีแดงนะผมนะ ตาก็ทำเป็นสีส้มนะผมแต่ว่าไม่ค่อยเห็นนะเอออันนี้ผมทำจากตัวสไปโนซอรัสตัวตัวเล็กนะผมตัวสีฟ้าอ่า หม้อนี้ก็คือ ดินที่ผม custom นะผม อันนี้ผม เอ่อ ผมไปซื้อมานะผมเป็นดินไทยนะ แล้วก็นี่ หางที่ผมทำหางอย่างนี้เพราะว่าผมใช้ดินไทยปั้นอะไรผม ก็ดัดได้นะ ดัดให้ดู ดัดได้นะ โอเค โอเคผม ตัวต่อไปนะผม มาดูตัวต่อไปเลยก็จะเป็นเจ้าแบบนึงนะ ตัวต่อไปก็จะเป็น เจ้าคอนคาเวเนเตอร์นะผมคอนคาเวเนเดี๋ยว คอนคาเวเนเตอร์ตัวนี้นะผม ผมทำจาก แรปเตอร์นะผมทำจากแรปเตอร์อันนี้ผมทำเป็นสีดำ นะผมอันนี้ผมคิดเองนะผมคิดเองสีดำเนี่ยผมไม่ได้ทำจาก ไม่ได้ทำจากตัวอะไรไม่ได้ทำจากคอนคาเวเนเตอร์ในไหนหรอกผมคิดเองให้เป็นสีดำอย่างนี้แหละเออ ก็จะมีแผ่นอันนี้เป็นโหนกคล้ายๆอูฐนะผมอยู่สองโหนกนะ คล้ายๆอูฐนะคล้ายๆอูฐตัวนี้ นี่นะผม เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะผมนี่คอนคาเวเนเตอร์ ตัวต่อไปนะผม ก็คือเจ้าอินโดแรปเตอร์ในหนังนะผม อ่าอันนี้ผมเอาไปทำเพิ่มนะ อินโดแรปเตอร์ผมเอาไปทำเพิ่มอันนี้ผมปิดลายตัวนั้นนะผมไอตัวที่ผมเอาไป custom เทอริซิโนกับอโลอ่ะเออ ก็คือตัวนี้แหละแต่ว่าผมผมปิดลายเพิ่ม เพิ่มแล้วก็ทำลายใหม่ให้มันนะผม อันนี้คือแบบพวกขนตามตัวตาม แขนตามอะไรอย่างงี้นะผมมัน ยุงกัดเยอะจังวะ คันหลังวะ ยุงกัดเยอะจังวะ นี่ อินโดแรปเตอร์นะผม อีกข้างหนึ่งก็เหมือนเดิมนะผม อ่า ต่อไปนะผม ตัวเด่นสุดตัวใหญ่สุดนะผม custom จาก T-Rex นะผม ทุกคนจะรู้นะ เพราะว่าดูจากหัวก็ใช่แล้วนะผมแบบหนึ่งวาง โอ้ย คันคัน ผมจะดูรายละเอียดจากแบบนี้เลยกันนะผม เจ้า เจ้าตัวนี้นะผม ที่ผม custom จาก T-Rex ตัวนี้ผมทำเป็น เอ่อ คาคาโรดอนโตซอรัสนะ ทุกคน ทุกคนลองสังเกตดีๆฮะ คุ้นไหมฮะ มันคุ้นไหมฮะ ใช่ละ มันคือเจ้าแอโคแคนโทซอรัสคลิปก่อน แล้วผมก็เอามาทำเป็นคาคาโรดอนโตซอรัสนี่แหละผม แล้วคาคาโรดอนโตซอรัสตัวนี้นะผม ผมทำมาจาก เอ่อ ผมมีไอเดียทำมาจาก เอ่อ เกม Jurassic World Evolution นะผม เกม Jurassic World Evolution นะ เออ ลิ้นพันหมดเลย นะผม ผมก็เลยมีไอเดียทำคาคาโรดอนโตซอรัสนะผม โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับไดโนเสาร์สี่ตัวที่ผมมารีวิวนะผม เป็นไดโนเสาร์ที่ custom เองแล้วเอามารีวิวนะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผม ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย